สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันในช่วงของการดูดวง รายวันกับผมอาจารย์หนุ่มรัชพลใจล่านะครับ อันนี้เป็นการบันทึกเทป เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปฉีดวัคซีนมานะครับ แล้วก็เลย ยังไม่พร้อมที่จะดูดวงสดๆนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบนะครับ หรือใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้กันละกันเนาะ ใน YouTube นะครับ เผื่อผมจะได้มาตอบให้ นะครับ วันนี้เป็นดวงของวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ตรงกับวัน แรม 15 ค่ำนะเดือน 4 ปีนะครับ ยังเป็นปี ตอนนี้นะครับ พอ 1 เมษาปุ๊บเนี่ย เราจะนับนะเป็นปี ขานแล้วนะครับ เป็นปีขานนะครับ แล้วจริงๆเนี่ย เขาจะนับขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับ ซึ่งเอามันจะเยอะไปนะครับ เอาเป็นว่า เรานับเป็นขานเลยแล้วกันเนาะนะครับ ทีนี้คุณผู้ฟังครับ ตามคัมภีร์โหราศาสตร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนปีกันจริงๆ ก็คือเปลี่ยนใน วันที่ 13 เดือนเมษายน นะหรือวันที่พระอาทิตย์นั้นออกจาก ราศีมีน ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายของปี และเป็นราศีที่อยู่ห่าง นะครับ อยู่ห่างกับราศีเมษ ในวันที่ 13 นั้นพระอาทิตย์เคลื่อนออกจากราศีมีนครับ ออกไปแล้วนะครับ กว่าจะเข้าสู่ราศีเมษ นะครับ อีกทีก็คือวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 นั่นคือประจำราศีเมษจึงเปลี่ยนปี วันนั้นจึงเป็นวันเถลิงศกนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องของนางสงกรานต์เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาละ พอเรามาพูดถึงในเรื่องของวันปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับ วันปีใหม่ไทยก็จึงเป็นวันที่ 13 นะครับ เนาะ ก็เปลี่ยนเป็นปีขานนะครับ ส่วน ใครที่เกิดคาบเกี่ยวนะครับ อย่างเช่นคนที่เกิดในช่วงนี้ ผมจึงใช้ปฏิทิน100 ปีในการดูดวงให้ทุกคน ซึ่งมันจะละเอียดนะครับ แล้วการที่ดูดวงอย่างละเอียดเนี่ย เราสามารถตอบได้หมด เช่นเนื้อคู่เป็นคนลักษณะอย่างไรนะครับ เนื้อคู่ของคุณนะสูงต่ำดำเตี้ยหรือยังไงเราตอบได้หมดเลยนะครับ นะ แต่นะฮะ ถ้ามาถามคำถามแบบ ในไลฟ์สดของผมเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้เพราะเราไม่ได้คำนวณดวงจริงๆนะครับ แล้ว ซึ่งเวลาที่เราคำนวณดวงจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะ ไหนเขียนดวงแล้วก็ในการที่จะใช้เวลาในการที่จะ ตั้งดวงขึ้นมานะครับเพราะว่าหนึ่งอาจารย์เป็นคนตาบอดเนาะ นะครับก็ <laughs> ต้องเข้าใจว่า ทำอะไรมันช้านิดนึงนะครับ อ่ะมาดูครับวันศุกร์นะฮะสีที่เป็นโดดเด่นทางด้าน อำนาจนะครับ วาสนาเลยเนี่ยนะฮะถ้าจะทำงานอะไรให้ใช้สีนี้ก็คือสีขาวสีครีมนะฮะ เน้นโชคลาภนะเอาใครอยากมีโชคมีลาภสีชมพูครับ สีชมพูเลยนะฮะ ตื่นเช้านี่ให้หาสีชมพูมาใส่นะครับ ใครมีพลอยใส่พลอยมีทับทิมใส่ทับทิมใส่ไปเลยนะครับรับรองคุณจะมีโชคลาภนะครับ สีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะสีส้มสีทองครับ นะโอเคมาทีนี้เราจะมาดูดวงว่า ในศาสตร์ของลูกเต๋าเนี่ยนะครับเราจะมาดูว่าใครนะฮะหรือวันไหนที่พอจะมีโชคลาภกันบ้างมาครับ เราจะเริ่มต้น ดวงนี้คือดวงของวันที่1นะ เมษายน2565นะครับมาดูกันครับว่าท่านที่เกิดในวันอะไรจะมีโชคมาดูจากวันอาทิตย์ก่อนครับ นะฮะ วันอาทิตย์ นะฮะ โอ้โห ได้เลข1กับเลข นะฮะ โอเคได้เลข1กับเลข0โอเค นะครับช่วงนี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะ คุณจะต้อง ขยันหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเป็นคนคิดเยอะกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาช่วงนี้ มักจะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบมากมายเลย นะครับ มีเรื่องให้คิดมีต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณตั้งใจ ในการที่จะ วางแผนดีๆนะ วันนี้ค่อนข้างจะเครียดนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย การเงินเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะฮะการเงินยังไม่ดีนะครับ ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะอะไรโรค ที่เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะครับ หรือโรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดจากการคิดเยอะ นะ ส่วน ในเรื่องของ ความรักคนโสดเนี่ย ยังไม่มีเข้ามานะครับหรือว่ายังไม่ work แต่คนที่มีครอบครัวแล้วนะบางครั้งคุณเองก็ นะครับมัวแต่คิดเรื่องงานเลยไม่ค่อยได้ใส่ใจกับคนที่รักคุณสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยเนาะ นะครับ ส่วนคนที่นะฮะอยากจะได้โชคลาภอ้าวฟังนะอาทิตย์ถ้าคุณอยากมีโชคลาภวันนี้ ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปเสริมดวงจากน้ำมันตะเกียงไป เขาเรียกว่าไปปล่อยปลานะครับไถ่ชีวิต นู่นนี่นั่นก็ว่าไปแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดด้วยอันนี้จะดีมากๆเลยนะฮะจะทำให้คุณมีโชคลาภ นะครับ โอเค มา ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะ โอเค ได้เลข3กับ7โอเคนะฮะ ช่วงนี้อังคารต้องบอกว่า ให้ระวังความขัดแย้งนะฮะ ปัญหาที่จะเกิดจากอะไรคู่แข่งนะ ทำอะไรก็มักจะมีคู่แข่งทำอะไรก็มักจะมีคนเอาเปรียบ นะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้อง อย่าหงุดหงิดอย่าขี้โมโหเวลามีใครมายั่วอารมณ์คุณเนี่ยนะฮะ ต้องวางเฉยไว้บ้างนะ ต้องวางเฉยไว้บ้างต้องรู้จักสงบเสงี่ยมบ้างนะครับเขายั่วให้คุณโมโหเพื่อให้คุณเผยจุดอ่อนนะนี่คือเรื่องการงาน จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมีการวางแผนดีๆนะครับเพราะว่าคู่แข่งคุณเยอะ นะคุณวันจันทร์ นะครับ ที่สำคัญการเงินครับช่วงนี้ไม่ได้เก็บเนาะเพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยการเงินในช่วงนี้ลงทุนอะไรไปก็หายลงทุนอะไรไปก็หายไม่เหลือเลยนะครับ ดูในเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของ กระดูกนะครับโดยเฉพาะกระดูกหลังกระดูกเอวนะฮะหรือว่ากล้ามเนื้อนะอาจจะ มีการไป เลือดตกยางออกได้นะครับอุบัติเหตุบ้างต้องระมัดระวังนะครับ คนโสดครับช่วงนี้คุณค่อนข้างจะหงุดหงิดนะครับเวลามีใครเข้ามาคุณก็ไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังไม่สมหวังนะครับรอกันต่อไปสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับอาจารย์บอกเลย นะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยโอ้โหนะฮะ ช่วงนี้ก็ถือว่านะเป็นคนที่รักแฟนแต่บางทีไม่ค่อยไว้ใจอาจจะขี้ระแวงอาจจะขี้หึงหวงนะฮะ ก็เลยทำให้ ครอบครัวไม่ค่อยมีความสุขนะครับ คนวันจันทร์อยากเสริมดวงนะครับให้ไปหาพวกแกงจืดนะครับไปใส่บาตร นะแกงจืดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ถวายน้ำฉันน้ำใช้นะอยากได้โชคลาภไหม เขาบอกว่าให้ไปบูรณะ อะไรที่เสียเสียพังๆในวัดนะครับเช่น มี จานแตกจานอะไรก็ซื้อไปใช้วัดบ้างนะครับอันนี้ก็จะดีมากๆเลยไปถวายวัด นะฮะซื้อจานชามช้อนไปถวายวัดนี่นะ ซื้ออาสนะไปถวายพระนี่จะโชคดีนะครับนะอย่าลืมนะคนวันจันทร์นะครับโอเค นะครับมาต่อครับท่านที่เกิดในวันอังคาร โอเค ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับได้6ได้เลขดีซะด้วยนะครับ ได้เลข6แล้วก็เลขนูนนะฮะอยู่หลุมนูนโอเค เขาบอกว่าวันนี้ คนที่เกิดในวันอังคารมักจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือโอ้โหเยี่ยมไปเลย นะครับจะมีคนผู้ใหญ่อุปถัมภ์และช่วยเหลือจะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถ ขยายกิจการหรือว่าทำงานอะไรได้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องแต่งตัวดีๆนะครับแล้วก็ มีรอยยิ้มนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรนะครับ ก็ตั้งใจทำให้มันดีๆไปเลยนะครับเพราะว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี การเงินครับวันนี้อังคารเตรียมรับโชคลาภได้เลยนะครับให้ไหว้พระแม่ นะครับพระแม่ลักษมีนะให้ไหว้พระแม่ลักษมีจะมีโชคลาภนะเสริมโชคเสริมลาภให้กับคุณเพราะว่าคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สำคัญคนที่เกิดในวันอังคารนะครับโรคภัยไข้เจ็บให้ ระวังในเรื่องของอาการ เกี่ยวกับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากเนาะถ้าเป็นผู้หญิงก็ เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกนะครับเรื่องโรคผู้หญิงอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ความเจ็บป่วยส่วนในเรื่องของความรักคนโสดคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ มีคนแนะนำให้ถ้าคนโสดนะคนที่มีครอบครัวแล้วคุณจะได้ของรัก นะครับก็คือหมายถึงจะได้อะไรดีๆจากแฟนคุณได้ของขวัญจากแฟนคุณเอาสรุปแล้วคือวันอังคารเป็นวันที่ดีครับดังนั้นอย่าลืมไปไหว้พระนอนนะครับเป็นพระประจำวันอังคารเนาะนะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับหรือว่าไหว้เสด็จพ่อรัชกาลที่5ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะจะเสริมโชคเสริมลาภเป็นอย่างดีเอารวยๆเฮงๆครับมาต่อกันครับ ท่านที่เกิดในวันพุธไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนดวงคุณว่าจะเป็นอย่างไร มาครับ ได้เลข44นะครับโอ้โห นะครับเลขนี้ถือว่าเป็นเลขที่มีอำนาจและวาสนาดีมากๆนะครับเพราะเป็นเลขที่ วันนี้นะคุณจะช่างพูดช่างเจรจานะครับมีโชคอยู่ที่ปากเพราะฉะนั้นตื่นตอนเช้าต้องพูดแต่เรื่องดีๆ อยากมีรวยอยากรวยอยากถูกหวยพูดตอนเช้าเลยโอ้โหวันนี้มีเงินเข้าดีจังเลยฮะนึกออกไหม มันจะเข้าจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ให้พูดเอาไว้ก่อนคำแรกศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยนะครับ นะฮะคำแรกนี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะการงานของคุณใครที่เป็นนักพูดเป็นครูสอนหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของการพูดนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลย แล้วดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับช่วงนี้นะให้ระวังอย่างหนึ่งนะครับ ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองเงินเข้ามาก็ไม่ค่อยเหลือครับนะแต่ถามว่ามีโชคลาภไหมมีแน่นอนฮะโอ้โห นะเงินทองอย่างนี้นะฮะเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีโอกาสมีโชคลาภนะถ้าอยากจะมีโชคลาภให้บูชาพระศิวลีหรือพระพิฆเนศนะครับ หรือพระพรหมมี3องค์เลยให้บูชาเลย จะบูชาองค์ไหนก็บูชาไปเลยนะครับ ก็พอจะมีโชคลาภอยู่บ้างนะ ทีนี้มาดูครับในเรื่องของ การ เจ็บป่วยครับก็ให้ระวังในเรื่องของ ระบบเกี่ยวกับภูมิแพ้นะฮะหรือระบบเกี่ยวกับ การชาตามปลายมือปลายเท้านะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะจะทำให้ตัวคุณเองนั้นเกิดปัญหาขึ้นได้ครับ เอาละครับ ในเรื่องของคนโสดนะครับ ในเรื่องของคนโสดให้ระวังนะครับ ว่าคุณเนี่ยนะจะไปชอบแฟนใครเขาเข้าหรือเปล่านะคนโสด นะครับหรือว่านะ มักจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายมาติดพันหรือว่านะฮะอะไรประมาณนี้อยู่บ่อยๆ สำคัญครับนะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้คุณไม่ค่อยลงให้กันเลยเนาะนะครับบางทีก็มักจะมีความขัดแย้งหรือทะเลาะกันอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ บางทีมันก็เป็นสีสันของชีวิตเนาะ อ่ะมาต่อกันครับท่านที่เกิด วันพุธ กลางวันถ้าคุณจะเสริมดวงนะครับให้ไหว้ พระพิฆเนศนะครับพระพรหมนะฮะหรือพระศิวลี ทำบุญด้วยนะครับผักผลไม้ซื้อไปถวายวัด นะครับ แต่ถ้าเป็นพุธกลางคืนนะครับพระพิฆเนศครับอันนี้ได้เลยนะฮะ พระพิฆเนศเนี่ยถือว่าดีเลยนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะท้าวจตุโลกบาลอย่างเงี้ยนะฮะได้เลยนะฮะอันนี้จะมีโชคลาภ จากสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็ให้ เขาเรียกว่าซื้อ ปลากระป๋องนะฮะผักดองอะไรใส่บาตรบ้างก็จะดีเนาะ นะครับเสริมดวง เสริมโชคลาภให้กับคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับโอเคต่อครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี โอเคครับมาดูกันครับ โอเคนะครับ วันพฤหัสบดีโอ้โห นะฮะต้องบอกเลย นะได้เลข ธรรมจักร3เนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะครับจะสวดมนต์จะทำอะไรให้รีบทำเพราะเงินทองกำลังจะเข้านะครับโอ้โหดวงดีมากๆเลยนะเนี่ยบอกเลยนะครับใครคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวเลยนะช่วงนี้ดวงของคุณกำลังมานะครับดวงคุณกำลังดีเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ คนวันพฤหัสเนี่ยนะถ้าคิดจะขยายกิจการคิดทำงานอะไรให้รีบทำนะครับดวงมาแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว นะครับแต่ต้องทำนะ ถึง จะสำเร็จนะครับคิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือส่วนคนที่นะอยากมีโชคมีลาภเขาบอกว่าให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระที่อยู่ในบ้านคุณนั่นแหละ นะครับเพราะคุณจะมีโชคลาภหรือการเงินคุณจะดีก็ต่อเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณนะครับต้องไหว้นะต้องทำเลยนะครับ และที่สำคัญนะคนที่ สนใจเรื่องสุขภาพในวันพฤหัสนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรครับแฮปปี้นะช่วงนี้ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วส่วนคนที่นะอยากรู้ว่าอาจารย์นะครับ แล้วคนโสดล่ะเขาบอกคนโสดนะ ช่วงนี้กำลังแฮปปี้กำลังมีคนเข้ามา อุปถัมภ์หนุนนำอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วก็นะคุณจะได้ของรักหรือว่าจะได้ รางวัลหรือว่าจะได้ อะไรดีๆจากคนที่คุณรักนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสครับ เสริมดวงคนพฤหัสนี้ง่ายมากสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเท่านั้นเองแต่ว่านะครับถ้ามีโอกาสให้ไปปิดทองพระบ้าง นะไปปิดทองพระไป ถวายสังฆทานนะครับอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ ดวงชะตาคุณนั้นเสริมโชคเสริมลาภไปกันใหญ่เลยดีมากๆเลยนะครับโอเค นะครับเอารวยกันไส้เข็ดนะฮะวันพฤหัสนะครับ นะมีอังคารกับพฤหัสแล้วนะที่แบบโชคปรับฟ้าประทานจริง มาดูครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ โอเคนะครับ วันศุกร์ โอเคได้เลข9ได้เลข2โอเคนะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเลข2เลข9โอเค ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะ คุณเองเนี่ยเขาบอกว่ามักจะมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะฮะ อยากมีโชคลาภไหมอยากประสบความสำเร็จในการงานไหมอย่าแต่งตัวเฉยๆบางทีต้องรู้จักแต่งตัวดีๆบ้าง รู้จักแต่งตัวให้สวยงามบ้างนะครับ เพราะว่าเลข229เนี่ยเป็นเลขที่โชคดีแล้วมักจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆลอยๆอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่า ต้องมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อยู่ที่หิ้งที่บ้านนะฮะอยากให้การเงินดีนะครับจัดหิ้งหรือทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีๆนะครับ อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ แต่ นะฮะอยากจะ ดูในเรื่องของการเงินก็บอกว่าช่วงนี้การเงินเนี่ยได้มาก็จ่ายไปได้มาก็จ่ายไปไม่ค่อยนิ่งเลยนะครับก็เลยมักจะอึดอัดอึดอัดสักหน่อยนะครับ แล้วมาลองมาดูในเรื่องของความ การเจ็บป่วยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ29นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ แต่มาดูกันนิดนึงครับในเรื่องของความรักแน่นะครับเขาบอกว่าก็มีคนเข้ามาทำให้ชีวิตเราหวานแหววกันไปบ้างนะฮะก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ที่สำคัญ คนที่เกิดวันศุกร์ นะฮะ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอาจารย์บอกเลยว่าช่วงเนี้ยนะฮะ คุณเนี่ยนะขี้งอนนะบางทีงอนแบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับ เนาะก็ให้ปรับอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะครับอยากได้อะไรดีๆก็ต้องแต่งตัวสวยๆนะคนวันศุกร์นะครับ คนวันศุกร์ถ้าเสริมดวงนะครับวันนี้นะครับก็ให้เสริมดวงด้วย สีชมพูนะครับจะมีโชคลาภ นะเสริมดวงด้วยสีชมพูจะทำให้คุณมีโชคลาภมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญครับนะฮะอย่าลืมในเรื่องของ การ ถ้าจะไปไหนมาไหนนะครับเขาบอกว่า ไปปิดทองพระสักหน่อยนะครับไปไหว้พระนะไปถวายพวกอะไรอะสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยนะฮะก็จะทำให้ เขาเรียกว่าขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้นะฮะเปิดโชคเปิดลาภให้กับคนวันศุกร์นะครับ โอเคท่านที่เกิดวันเสาร์ครับมาดูกันครับว่าดวงคุณเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันเสาร์ครับดวงของคุณนะครับ แหมเดี๋ยวนะครับ มาดูลูกหลักกันสักนิดหนึ่งลูกหลักได้เลขอะไรโอเคนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ได้02นะฮะเลขหลัก นะได้002เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดให้หนักเลยนะครับคนวันเสาร์ นะจะทำอะไรก็ต้องคิดให้หนักบางครั้งบางทีเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยนะฮะ อาจจะแบบว่า คิดเยอะทำอะไรก็ไม่กล้าลงมือนะฮะอาจารย์บอกเลย ถ้าวางแผนดีๆได้ก็ ต้องผ่านกันกองหลายชั้นก่อน อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรถ้าลงทุนแล้วมักจะเสี่ยงการเงินไม่ค่อยดีการงานก็ติดขัดนะครับ แต่ในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังในโรคภายในตัวโรคภูมิแพ้โรคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักครับช่วงนี้ก็มักจะมีงอนๆหน่อยๆสำหรับคนที่มีคู่คนโสดก็นะครับคนที่เข้ามาก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่เอาค่อยๆคุยกันไปนะครับส่วนในเรื่องของคนที่ อยากจะเสริมดวงของคนวันเสาร์นะครับบอกเลยให้ไหว้พญานาค ให้ไหว้พญานาคพระปู่ศรีสุโธพระแม่ย่าศรีปทุมมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ที่บ้าน ถ้าเป็นพญานาค ก็จะเสริมโชคเสริมลาภอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของดวงชะตาได้นะครับ วันนี้ อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสนใจดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดมีค่าบูชาครูที่500 บาททักมาที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ทักมาที่ inbox ได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ